<laughs> ยิ้ม สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจูนจูน JuneJune channel วันนี้จูนจูนสิไปตรวจงาน สิไปเบิ่งว่าลุงทำเฮ็ดอัน แทงน้ำไปหอดไซแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เปียกมาส่งเครื่องเอาก็สิไปเบิ่งเนาะน้องจุนนะ <laughs> ลมแห้งใส่หมวกสองชั้นเลยจูนจูน ได้แล้วแทงน้ำ เราจะเอาไปขายบ่ ไม่คือบ่อยากงามบ่โด ไม่คือมาลันปันแป่นอยู่นี่
อ้าวมันหมดนี่เฮ็ดไว้ซะ
ลา เราบ่ได้ลดราคาให้บ่
แล้วน้ำเพิ่น
เอาแหละ
รถนี่
นี่สั่ง ปูนหินดินทราย สังกะสีและก็เหล็ก ตอนนี้ลุงหำ อันนี้แล้วเพิ่นขุดอันนี้แล้วเพิ่นก็เท เสาไว้แล้วเนาะ นี่ น้องจูนกับแม่ลาสิปลูกผัก ใส่แทงน้ำแล้วก็สิปลูกผัก ปลูกผักสวนครัว กับลูกสาว อ๋อหมวกสองสั้นบ่ลูก อ๋อลมแห้งใส่หมวกสองสั้นเนาะ โอ้ย นี่แม่ลาเสียหญ้าแล้ว แม่ลาเสียหญ้า แม่ลาให้มันทาให้มันแห้ง มันแห้งแล้วแม่ลากะสิ จูด หญ้า จูดหญ้าให้มันเป็นฝุ่นตอนนี้แม่ลาตากหญ้าไว้อยู่ เสียแล้วก็ตากไว้ แล้วเราก็จะมาปีนหญ้า ให้ดินมันออกเนาะ ให้ดินมันออก ให้ดินมันออกแล้วแม่ลาก็สิจูด เห็ดฝุ่นปลูกผัก เนาะน้องจูนเนาะ เสียไปมือละนิดมือละหน่อยนี่4-5 มือแล้วเนี่ยเสียเนี่ย โอ้โห มาตรวจอันนั้นมากวดเบิ่งงานมาลูกวะ กวดเบิ่งสวนผัก กับแทงน้ำ กำลังติดตั้งแทงน้ำ <laughs> ชุดกวดงานจูนๆเนี่ยโอ้ย งามแท้เด้ <laughs> งามแท้เด้น้องจูน พอบ่ลูก เนาะลมแหงเข้าในบ่ โอ้ยปึ่งบึ่งเลยนะ <laughs> อ่ะ ไปเป๊ก เป๊ก เป๊ก เข้ามาคายซะนอน <laughs> หาหน่อยเอ้ย
อ่า อ่า
บ่ให้ไซเพิ่นบ่ให้ไซป้งไว้ทางหน้าให้เพิ่นลิน
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ลินน้ำพอเท่า
ไอ้โบไว้ไอ้โบไว้ ไอ้โบเด้อไอ้โบไอ้โบ
เอื้อยโบไปสิว่าอีโบ
ไอ้โบใครบ่ไอ้โบเนี่ย
เอื้อยโบเอื้อยโบมาลินนำมานะไหมเออ
ใช่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไอ้โบไว้ ไอ้โบไว้
บ่วีบ่เสียงแม่ลูกสลาทายอะไร
อืมอืม อืม อืม ไปใช้น้ำโบนอกไปทำนะ
ปล่อยไปเลยปล่อยเพิ่นไปเลย เอื้อยโบไปนอนแน่
แน่นอนไปนอนในแช่ เราว่าห้ามพูด
หมวกตกให้ประทับเก็บให้เหรอ ประทับเก็บให้ร้านแน่วะนี่ โอ้โห โอ้ ตำสะแล้วเนาะลูกเอ้ย
ใจเก็บขึ้นไว้ หมวก อ้าว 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 อ้าว
<laughs>
แม่นบอกหมวกจังแม่นบอก ไอ้ เอ้ย แล้วมันดังแป๊ก
บ่ใส่หมวกกะยา เป็นยังลูกลาท่านผู้ชมก่อน
ท่านผู้ชมตอนนี้น้องจูนๆก็กินข้าวแล้วแล้วก็เสียให้เพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นสินอนละ
อาบน้ำเตรียมตัวนอนแล้ว
โอเค มาฮอดนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปต่อไป
ลาท่านผู้ชมก่อน
สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย
สบายด
สบายดี
บ๊ายบาย
ีบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้โหคนเห็ดลิ้นไป